ครับผมนายอติวิชญ์ คงทิมเลขที่31ครับ อันนี้จะพูดวงจรครับ ไฟจากแบตเตอรี่ มาที่ปลั๊ก 1B ผ่านสายไฟเส้นสีเทา
ไฟจากแบต
มายังปลั๊ก AD 2มาที่
B
ปลั๊ก AM 2
AD 2
แล้วก็
ที่ขั้วสวิตช์กุญแจ
มาที่ขั้ว ST
ที่กุญแจ
2มาที่ปลั๊ก AD 4
สายไฟเส้นสีดำ
ผ่านสายไฟเส้นสีดำมายัง
AT 4ไปที่
ปลั๊ก A ขั้ว14
AT S
ST SW มาที่ขั้ว B ขั้วมาที่ B ขั้ว52 STAR มาที่ปลั๊ก CA 1แล้วก็มาที่ปลั๊ก AA 1มาที่ปลั๊ก ADC แล้วก็
สีส้ม
ไฟมารอตรงนี้ครับ แล้วก็
ไฟมาจาก
ไฟจาก ADT ACC ผ่านสายไฟเส้นสีแดงลงกาว
ACC
ทำไมนะ contact สัมผัสกันครับ
ไม่นั่ง contact เปิด
แล้วไฟก็ไหลจาก
เทาไปที่ เข้า AA 1ไฟเส้นสีเหลือง
ไฟก็ไหลจากขั้ว
ไปที่จุดต่อร่วม
จากสายไฟเส้นสีส้ม
ไอโอมากินมาก
มายังสายไฟเส้นสีเทา มาที่ปลั๊ก ADC
สวิตช์พัด
ผ่านสายไฟเส้นสีเหลืองมาที่ปลั๊ก AA 1ครับ แล้วก็มาที่
จากแบต
จุดต่อร่วม
เข้าปั๊ม
ได้สายที่
ทำให้ contact เปิด
ผ่านสายไฟเส้นสีเหลือง
กลางให้ contact เปิด
มาที่
สีน้ำตาลนะครับ
สวิตช์แป้นคลัตช์
AA 1
ผ่านสายไฟเส้นสีดำมายัง
STA
จุดต่อร่วม
ทำให้ระบบไฟฟ้าของ
ผ่านขดลวด
กระปุก
ลงกาว
นะครับเข้าไปวงจร
ไฟจากแบตเตอรี่ ไหลผ่าน
2
รีเลย์สตาร์ท
เข้าไปยังมอเตอร์
ออกมายังมอเตอร์สตาร์ท
ที่
ส่งยามาที่
AR
สายไฟเส้นสี
ไปที่ S1
สีน้ำตาล
AA1
มาที่ปลั๊ก
ไม่ได้อยากรู้เลย
1ขั้วที่48 STA
ไปมอเตอร์ไปเกียร์ไปเกียร์กระปุก
แล้วก็เกียร์ออโต้ครับ
สายไฟเส้นสีน้ำตาล
ไฟจากแบตเตอรี่
ที่
มายัง
TA 2
ปลั๊ก 1B
ที่
มาที่ปลั๊ก AD 2
ที่เกียร์ออโต้
ผ่านสายไฟเส้นสี
ไฟออกไปเส้นสีขาว
เทามายังปลั๊ก AM 2
เส้นสีขาวไปยัง
แล้วก็มายังปลั๊ก ST 2ผ่านสายไฟเส้นสีดำ
เข้าขดลวด
ผ่านสายไฟเส้นสีดำแล้วก็
ปลั๊กที่1
มาที่
สายไฟเส้นขาวดำ
ปลั๊ก A ขั้ว14 ST SW
มาที่สีน้ำตาล
แล้วก็มาที่ปลั๊ก B ขั้ว52 STAR
STR
D39
มาที่
ไอ้ยังมันจำได้ไงวะ
D39
มาที่ D39 ครับ
โอ้ยแล้วกูไม่รู้ว่าจะเล่นไหนก่อน
ออกมาที่ปลั๊ก ADC ผ่านสายไฟเส้นสีเหลืองมายังปลั๊ก AA1
เอาแค่นี้หรอ
เข้ามาที่
เขาจะต่อรวม
จุดต่อร่วม มาที่ปลั๊ก AC2 ลงมายังผ่านสายไฟเส้นสีเทา
ไปที่สวิตช์เลย
มายังกระปุกเกียร์ สวิตช์เกียร์ ขึ้นไปยังปลั๊ก AC1
มาตรงนี้แล้วไป
มาที่จุดต่อร่วม
วนไปวนมา
มานี่
ก็วนไง
ไปนี่
วนเข้ามานี่
มา
เข้านี้
เอารีเลย์เหมือนเดิม
มาเข้ารีเลย์ครับ ตรงกาว
แล้วจะรู้ได้ไงว่าเส้นไหนสีขาวสีเหลืองสีแดงสีดำ
แล้วก็
สามมาจาก
ต่อร่วมเลยวิ่ง
ขั้วที่สามมาจากแบตเตอรี่
เข้าฟิว
ไปจะดีไหลผ่าน
ไฟจากแบตเตอรี่ไหลผ่านมายัง
ที่ห้า
เหยียบพัด
ออกมอเตอร์สตาร์ท
ออกมอเตอร์สตาร์ท
แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่สายไฟเส้นสีน้ำตาล
ส่งสายไฟไปที่
ต่อร่วม
สายไฟเส้นสีน้ำตาล
ไปจากแบต
มาที่ปลั๊ก AA1
แบตเตอรี่
มาที่ปลั๊ก
ทำให้
A48 STA
สั่งจ่ายน้ำมัน
สั่งจ่ายน้ำมัน
แค่นี้
ขอบคุณครับ